สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวิชาดนตรีนะครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องดนตรีท้องถิ่น กับวัฒนธรรม ท้องถิ่นก็คือท้องถิ่นภูมิภาคในประเทศไทยของเรานะครับเราแบ่งเป็น สี่ภาคภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับดนตรี ของภาค เหนือกับภาค อีสานนะครับ ดนตรีท้องถิ่นภาคเหนือนะครับสำหรับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนในถิ่นภาคเหนือจะมีลักษณะลักษณะที่เรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ดนตรีท้องถิ่นเหนือจึงมีความอ่อนหวานนะครับนุ่มนวลไพเราะและก็มีทำนองเพลงที่เป็นลักษณะเฉพาะเพลง ของเขาเลยนะครับก็จะมีการร้อง ที่ในถิ่นภาคเหนือนั้นเราแบ่งออกเป็น สามประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งเพลงซอนะครับ เพลงซอนั่นก็จะเป็นการร้องโต้ตอบกันนะครับ แล้วก็มีการร้องประกอบกับดนตรีคลอกันไปก็คือบรรเลงพอเบาๆนะครับประเภทปี่จุมสะล้อแล้วก็ซึงนะครับ แล้วก็ประเภทที่สองเรียกว่าเพลงจอยก็จะเป็นการบรรยาย ทำนองสั้นๆร้องสั้นๆนะครับโดยนักร้องคนเดียว เนื้อหาก็จะบรรยายพรรณนาถึงความรักความเหงานะครับอาจมีดนตรีประกอบ หรือไม่มีก็ได้นะครับ ประเภทที่สามเรียกว่าเพลงเด็ก เพลงเด็กก็ประกอบไปด้วยเพลงกล่อมเด็กเพลงปลอบเด็ก แล้วก็เพลงที่ เด็กใช้ร้องเล่นกันเวลาที่เล่น การละเล่นต่างๆนะครับ ในวันนี้ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียน ได้ฟังกันนะครับ ประเภทแรกเลยคือเพลงซอครับ
สวัสดีเจ้าพี่น้องตั้งหลาย ซอบรรยายประวัติเก่าเงา แต่งเป็นกำซอ เก็บเอามาเล่าประวัติแต่เก่าบ่ฮือผิดแบบผิดคิว เกิดขึ้นอำเภอฝางเรื่องพระนางสามอิวหากผิดแบบผิดคิวซอบัดถูกต้องอยากขออภัยวงใหญ่ปีน้อง มีเจ้าอุดมศิลป์เป็นเจ้าเมืองฝางเวลา
อ่าผ่านไปนะครับสำหรับเพลงซอนะครับ เพลงต่อไปนะครับเพลงกล่อมเด็ก หรือเพลงเด็กนะครับวันนี้คุณเลือกเป็นเพลงกล่อมเด็กนะครับ
บลาลา สองตา อีปอไปนะ นอกบ้าน ไปเก็บบาซา
น่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับเพลงเด็กนะครับเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับประเภทสุดท้ายเพลงจอยนะครับ เป็นอย่างไร
เจ้า จีจี ดอกมะลิซ้อน มันมาบานซ้อนละซ้อนดอกตายเออ เจ้าจีจี ดอกเอื้องเงิน มันมาบาน
นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเพลงพื้นฐานภาคเหนือนะครับเพลงพื้นฐานนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู ดนตรีท้องถิ่นภาคอีสานนะครับ สำหรับภาคอีสานของเรานั้น เป็นท้องถิ่นที่มีวัฒนธรรมหลากหลายเพราะเรามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถึงสองประเทศนะครับก็คือประเทศ ลาวแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับ จึงได้รับอิทธิพลนะครับทำให้ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมประเทศเหล่านั้น ดนตรีทางภาคอีสานส่วนใหญ่จะเน้นความสนุกสนานนะครับ แล้วก็มีการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดง พื้นบ้านนะครับ ต่างๆมากมายนะครับสำหรับภาคอีสานนั้นแบ่งได้สามประเภทดังนี้นะครับ ได้แก่เพลงพื้นบ้านกลุ่มวัฒนธรรมหมอรำ นะครับ ก็ สำหรับหมอรำนั้นจะมีเนื้อหาบรรยายถึงงานบุญนะครับเป็นหมอรำกลอนนะครับไม่ใช่หมอรำซิ่งนะครับ แล้วก็อวยพรเป็นนิทานชาดกต่างๆนะครับเวลาร้อง นะครับเวลาลำก็เราเรียกว่าลำหรือร้องนั่นเองนะครับก็จะใช้ดนตรีประกอบพวกแคนพิณเหล่านี้นะครับ ประเภทที่สองก็คือเพลงพื้นบ้านกลุ่มวัฒนธรรมเพลงโคราชนะครับเพลงโคราชนั่นเองนะครับ นิยมร้องกันในจังหวัดนครราชสีมานะครับในจังหวัดโคราชนะจึงเรียกว่าเพลงโคราช เนื้อหามีลักษณะการสัมผัสแล้วก็ สัมผัสอักษรสัมผัสสระนะมีการแต่งแบบ คล้ายๆกับเป็นร้อย ร้อยกรองนะครับ ทำให้เพลงน่าฟังยิ่งขึ้นและขณะที่ร้องก็มีการรำประกอบแบบเหยาะตัวตามจังหวะขึ้นลงนะครับ ประเภทที่สามได้แก่เพลงพื้นบ้านประเภทวัฒนธรรม เจรียงกันตึมนะพวกนี้จะอยู่ทางแถบอีสานใต้นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะที่มีอาณาเขตติดกับ ประเทศกัมพูชานะครับพวกเจรียงกันตรึมพวกนี้ก็จะเป็น ดนตรีของทางโซนนั้นเลยนะครับการร้องก็จะมีสองแบบก็คือขับร้องแล้วให้ดนตรีกันตรึมบรรเลงรับ แล้วก็ ขับร้องไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีดนตรีบรรเลงคลอไปนะครับ ร้องไปพร้อมดนตรีนั่นเองกับอีกร้องก่อนและดนตรีรับก็มีสองแบบนะครับวันนี้คงมีตัวอย่างให้นักเรียนฟังด้วยครับ ประเภทแรกนะครับหมอรำกลอนครับ
โอละนอ เอาละบัดนี้เพิ่นว่าฮักได้ฮักฮักษาศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศไทยแหลมทอง อันพี่น้องเศร้าไทยในเถิดทุนมานานสองพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลนาวสาน
อ่ะอันนี้ก็เป็น หมอลำกลอนนะครับกลอนหมอลำกลอนก็จะบรรเลง โดยแคนโดยพิณก็ได้นะครับกับการร้องประกอบเครื่องดนตรีแค่นี้นะครับต่อไปนะครับเพลงโคราชครับ
โอ้ เป็นเมืองหญิงกล้านาพี่รมขอเชิญท่านมาชมมาดอกนาพี่น้องเอ๋
ชัยยาชัยยาไอยาชาชิชัยยาชาชิชัย
ย มาเชยอยากชมวังกลางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า
อาชัยยาชาชิชา
เมืองปักผ้าไหมลายทางไหมลายไหมเหลืองมากราบเจดีย์เมืองของเพลงโคราชคนไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลาคนจังหวัดราชสีมา
ชาชา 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 ชาชา
พูดไม่ลืมจะขับรถเข้ามาวนหรือจะบนนาเอาเพลงมาว่าคนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของหญิงกล้าเขากราบบูชา
อ่านะครับนี่คือตัวอย่างเพลงโคราชนะครับก็จะมีลักษณะเฉพาะนะของการร้องที่ไม่เหมือนใครนะครับต่อมานะครับเพลงเจเรียงกันตรึมครับ
เอเอเอ เอเอ เอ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  ก็ได้แน่ง่ายที่บางเอ้ยเวลีโนโกละ ถ้าแน่ง่ ជាបងអើយវេលានោះក៏ល្អថាเจ้าบ่าวណាបងប្រុសនឹងបានចូលពិធីមង្គលสมรสនេះអូនេះល្អបងអើយនឹងបានចូលពិធីដល់មង្គលสมรสនឹងបានរំហេបងបងអើយតួរនវចៅអាសាវនឹងបានរំហេបងបងអើយតួរនវចៅអាសាវបងប្អូនយាយតា
อ่าเราก็ได้ฟังตัวอย่างนะครับสำหรับเพลงกันตรึมนะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ทางโซนอีสานใต้อย่างที่ครูบอกนะครับ บุรีรัมย์นะครับศรีสะเกษอะไรพวกนั้นเลยนะครับ มีเขตแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชานะครับ ก็จะได้รับศิลปะทางกัมพูชามาด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ การเรียนการสอนวิชาดนตรีนะครับ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your shit, bite your lip. Ask for a call while you ride that.